กับสวัสดีสบายดีพี่น้องเวทีภาย์นาบ้าพี่น้องเมื่อนี้เมื่อนี้สินาบ้าวัดสวัสดีครับสบายดีพี่นอ้องสว่าปไปสื่อเสือชวนบ่ไปสื่อเนี่ยมา่เห็ดกินเนาะสื่อเชือวนอยู่ข้างนอกมาเห็ดกินเพราะว่ากินแก๊ตอกไล่นกินแก,ก๊ตอกสาบคาบเลยพี่น้องเนีย เห็งก็ว่าเบื่อแล้วเบื่อแล้วเดี๋ยวแกตัดเลยขันอันนั้นเซสวนก็ได้สิพากันไปซื้อมาเห็ดกินตอนแรกนะอันเซสวนมาเห็ดกินสิน้องนี่แหละมาเบิ่งกันว่าจะไปซื้อยังไงเป็นชาวอาว่าแล้วนกมันสิบ่อันเซสวนแล้วอาว่าผงมันมันมีขายอยู่ประสันยุ้ยหน้าคามนี่นี่ไง 哦，旱的呢。 ได้แล้วล่ะไก่สีไดอาโปมลงจูบหน้ามใช้เขาแล้วล่ะขั้นฝนห่างๆเนว้นี่สูตรห,หอนๆอนเนาะมันสีต่างจากไก่ตอกบอลองลองเบตอง ล limiting, ุงกับเมือ่อเดี๋ยวด้พี yeah, ่น้องลยุงบางเมื่อบึงเสารานี่แหละบึงสิบโมงเอ้ยแมนสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่แหละเขาเพี้ยนแล้วเรามานอนสมคืนเนาะมานอนในบ้านไปลดลงก่อนอากับเด้วย เขาว่าปีนบัานเขาเขา à chắc thun à hồ sâm đấy si sao cái à tôm ngang ngang này bò hết kìm đã à, hết từ như anh phê nó à, hết kìm như được bưng tới đây mình bện ta, bện ta à, không như không như thằng này, vậy xây, đấy, đúng diện không? Đây, cái đại tới đây mình xe anh Tuấn, cái đấy cái đại. Move a bam mê a bam mực, chinoi. Một danh nó bây giờ nhau nhà. Cóc lắm bê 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 nhau bê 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 khỏi hôm qua mặt, an sai cổng đẹp, đạo tôi lấy cái này. Đây babu kỳ này mô này. mua kung nhau hát. Tung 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 kỳ hát. Tung kỳ hát. Tung kỳ hát. Tung kỳ Tung kỳ กำงพูดก <Four>, okay. oh, so? ังพูดดป้าบึกดิปามึดเดือก่อดีเนอพี่น้องีเมื่อนี้ไปจอบชวก่อนจากบได้ไปร้ายมื่นลยเนาะมันเป็นยังไง ไอ้มินก็โทษมาอยากให,หงไปจอบนี่เขามาถาบไปก็ยังปาสื่อนอะอถาสื่อ,น,อน้ำมันมันนึงจได้ได้ออกไปนอก้เหี้ย,ยไปเลยออกไปนอกทางก็ได้สื่อนอ้ำมันไม่ให้คนเดิอเนอะอาะเพราะว่าอยู่บ้านคนหนึ่งมันมันมันแพงเนาะเนื่องจากว่ามันลำดานเนี่ยทางไปทางมา ต่ก็คายนะมันมันกระเทะมันไก่ปับนี่ใส่เต็ียมใบโลดนะบรีใส่ยังถอมแห้งไว้เออยกงไงยางมันยังมันยังมีอยู่ไปผอกันอยู่คุแล้วพี่น้องเลยไปตอนแรกเนาะ ตามหอดกบใบเตยอยู่ดอกส่วนนี้มันคนบนตกมันบนตกต่างสิ่อย่างนี่ปไปไปหอบอันคุณมาพี่น้องตอนนี้ตัดผัามาหอดสวนหอดไทยแล้วเนาะที่แรกกับวาสบบิเบย์เบย์เอาน้ำมันให้ไอเราอยู่เพื่อนหนี่ยโบเห็นําพี่น้องโทรหากับบติดเงินบาขึ้นมาให้ แต่กาเบิ่งอยิในให้ก็คือโบเห็นเนาะไอ้บินเด็กพี่น้องมาไหพาพี่น้องมาเบิง่งไใหสวนเนาะหลังจากบันไหนมาดนมันเป็นจังไงเอากระ,จรกะเจยรถมนานําเดินรัดโอ้ยมันปั๊ดหนี่แหละอย่างเบิ่งนจะเข้าซุปม,มันกำลังขึ้นมันก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ Lượm xuống vứt đấy cái theo này Nhà cứ lượm xuống cứ cần Cái bà theo này hình hàng đâu Mà nói bà chỉ Bộ áo mình lại lệ Bà mình khán nhà Thế này bà lượm nhanh Ơ lượm khỉnh này Nó Ơ ทำใหญ่เลยพี่น้องทีเดียวเราถิ่งกีบว่าน้อยว่ามันสิติดบอ่อมันสิเป็นม่อแทนแต่ว่าก็เอาพุ้ยมาใส่ตอนนั้นนะใส่โมเป็นพุ้ยใส่พุ้ยสอบหนึ่งทีเลยมันกระเดิ่มเห็น,นเห็นกอไหมนะมันขึ้นแถนนี้เริ่มเคี้ยวเบิดเดแน่นอ่ะแต่ว่าแถวนี้อยากห่างเด้อพี่น้องไงยะกะค่อนข้างจะลายแน่เนาะมันหกแน่ในตอนนี ทำมัดปูอย่าขึ้นเต็มเบไดอย่าขึ้นมาใหม่เไปลเลยปกมันดไปเลยแต่ว่ามัดมันมันห่างลายอยู่นี่พี่น้องมาสิตปั๊บมาเลยแหละห่างฉันไปเท่าไหร่ยังคุยกันก่อน ไอวินไปใส่ต <casos S 1> claro, ีไหมเนีคือบเห็นเนาะโอ้แทนเธนี่บยากงามเนาะงานงาคือ้ทนน้พูนังเียบ่ปันเก่า แยวบกขึ้นกับบกขึ้นเนาะบ้านตีนเห็นแต่บางบอนเด่พี่น้องเอ้ตอนนี้เอามายืนบอลกลางๆเนาะมันจอบเบิ่งมัน ตายเหม่อบ่ได้มาเบิ่งเนาะแต่กับมันก็มีตัวสูงตัวเตี้ยเนาะตัวงามตัวเบาเป็นรูปเป็นโหนจากศีนาะพี่น้องนี่เด้กตัวมันบ่ทันสูงมันก็ยังคือเก่านีเด็พี่น้องมันเนาะแต่ว่าแถวซุ้มนั่งตัวมันบ่ทันอันนั้นมันกำลังขึ้นเนาะ ตัวสุกมันต่ำตำแถวนั้นก็ร่างขึ้นซึ่งตัหัวข่อยประจําได้รัดยุงด้ายเลยนี่จักเอวินเพิ่นไปใส่เนาะโถหากับบติดอยู่เื่นกับโบเห็นอยู่ผัดได้ยินอัน ไอ้บ่งว่าเล่าขึ้นมาให้ก็ได้คีขึ้นมาให้เลยเอาไปเอา,สาเอาสาเนาาี่ยมันพี่น้องเอ้กำลังมานึกว่าไปให้ก็ได้ขึ้นไปให้เขาเอาลงมาทางเลยไอ้เขบเห็นลงมาลงมาเมือกีมมอกน โอ้ได่พี่น้องน้องท้าบ่นพ่อจะไปใช่ไหมดรักจะไปหลับจ้างเสียหยาบงนเมย์กไปเมเรไปกับนรเสียหหล,ลับจ้างเห็นยังกงังเอเห็นยังเลยเสียหนาดึไปอ๋อเห็นเลยพี่<อ>น้อง เปันหากัมะาไดีบ <the> ุญยังก็บุมีัดเป็นนั่ใช้เสร็จเหลี่ยแล้วน้ำน้ำบ่นี่น้ำมันพอจะฝาคือ ไพรเน่ไปบอสสบปยดีหนึ่งขเขาเฮ้พี่น้องพอจะไปเอารักนเากนาะมาพี่น้องตัดภาพมา ตอนแรกตอนนี้ก็เดิมเกีย๊ยวกินเดนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละม่นี่แหละอาหารดี<อ>นเนาะเสื้อสวนนะตอนแรกคนทักกันซัมเนียนะพี่น้องเอ้ยพอไอแม่เพิ่นออก็บ่อออคอยมากกินเนี่ยแบบนี้จะปะดัดได้เนาะ แเบื <oung> ่อ่ะเมบีแเป็นยังไงนาะเส่วนเนาะใส่ได้แล้วมันเผ็ดลต้องใส่เบอร์่อนน้ำใส่อีกนะเท่าของเท่า่ะเดี๋ยพอได้ามเสร็จได้เลอพี่น้องเลยมด้พี่น้องมาันีไปบ่งสวนอยู่เนาะ Hành Hàm Tuấn Hàm Tô chỉ lại cái cầu Tô mất bó khỉnh, mất cầu, sầm cầu Mình cầu Mình thảm bỏ vượt cơ nữa nè nó, cả xịn ส่วนน้องอันสวนบบีอยู่ี่ท่านได้ตอบจากแซใช่ออบคร่นเออเยแต่บบียังแต่าว่าพ่เดนไใหม่ก็ไปอู่แม่ใช่ไปแม่ี่ยวแม่กดกดหมุดแมกบกปอันนี้คือเงินตก เบไปมันบาเไปน้ำหอก็ไปนี่อมีนมีอมันมีหนาแม่แม่แล้วนกันนี้ด้แหะตอนที่เข้าไปซื้ออันมาได้มาไมาเดออยะบาเอะนี่เนาะ จอบนสวนเนาะมือนนี่โตมันกำลังขึ้นโตซุ้มมันบางอ่ะทับอิบแถวอันกบปลูมันก็เล็บเคี้ยวตับใหญ่คือปลามันสูบใหญ่เล่นะมันก็เด็บหน้าันใหญ่คืออืมมันคือแดดเด้ตอนนั้นบ่ทันเพราะว่ามันจะตายเบิดตัวทะลุกเนี่ยเดี๋ยวแต่มันก็โบเขียนเนาะแค่นี้มันห่าง เช้าล้บก็ดูว่นเหยาไปกันสุดทางต่้มามันบอกงามไปสุดเลยดาดาพี่น้องไปเบิยนีพี่แดก็ไปสิไปแต่พอไอ้วินเแลก็ไปดูจัพี่น้องเลยพ่อไปกับปติสบเปไอยู่ส่วนไปอันนั้นแลไปตัดดับนด chặt ra cắt chặt cắt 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 Để cắt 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 ไปทบจังเสียหนกแมเอาอันตัวเียงเดียวรอนนอี่เอาตาแดตากอยู่เอมันอยู่ไกลกูมูตอนนอยนี่ครเห็นไม นังยังส no, <it> yeah, cool. ีไหมไม่ขาดนัานขาดสบายสบายบาทะลมันสิง่ายยังไงอ่ะคือเก่าคือเก่าคนสารตกเปนยังเปล่องต้องผู้บุตราย่างเดียวำบอลคอยอยากไรอดกำนั้นกจถึงกำนั้นทันหนักได้ จำสิไปโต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 ตแค่นั้นไปพอไรอ้อยคนไมกันเนี่ยรถไทกันยังโบวีแบบยังคนตรถไทกันยังไปเนี่ยเออมันโบกสุดดเบาเรือมาขนามีให้เออขมีให้มีสวนรถกำนันอย่างเดียวมีสวยเขาเองง่ายค่ขันบานเาเองหรถอีแก่เขาไปเห็ดนำเาลซัข้าวมโสุดดับม

จางมันจะเป็นราคาเจ้ก่อเป็นภามามาโดละพัดมาน้อยๆย่งนี้ขาวาวว่าโลพัดแต่กระดกเมื่อยฝ่ายกระยังเมื่อกันได้โแลวพัดควนมันสีดงขนาดด้านมันโมเมนตดอกมันนันมันเปลี่ย้เขาเปลียไปมันแบบมันมันเปลี่ยเขาหัดซื้อตอนนี้เดีว่าเขหัดซืตอนนี้โอีแตวว่าถาไปหอน ามเอาสีเดียครมันก็จิก็นะฮเขาติดป่ไส้แถวเขาซื้อเลยนแถวในในเฟในอันนี้เลยอ๋อแบบมันก็สือมันเกลียวมโนโมนีแทมมีมันค้ายดอกดอกเป็นเขาลงติดดอก่เชิญปบจิมีอีใส่เลยต้องติดปามาเกียแล้วถ้าทอนนี้โทนนั้นเขาก็แต่บ้านคนสนใจยี่ม เรียมไ้เ <t empl SC I> <t empl melodies> ียใจไว้พอไดละดเลยแต่หัวปีคนาดนี้เป็าหัวมันจะป็นได้อัวหวเตอแบบจะไม่เด่นหรอเอเอาลูกสี้น้ำเสียงไม่เหมนซูกเอาได้แจ่งหน่มอตัวนี้ซาเขาโมอหั่นอีู่เนาะนั่งถาหมอสามมสิูก่อนไหมมมไม สใส่พักเจือใส่อะไรใส่เนืะอใส่น้ำใส่พักกินเขากินไปต่ออกเป็นไม่ว่าเป็นราาัก่าอครยื้อนะกขาจะเราเป็นาานักฆ่านจ้ะดวงส่วย <c oughs> <c oughs> ัดบางตีกายโลหะนี่สมัย ปงินเราไม่เคยเป่่ประมาณสามพั0ส0มี่พนกันสูงสุดถับอันนั้นเขาขายหันโล่สี่ขั่นไปกว่าเขาเหยครับสี่ขั้นไปกว่าเดิมกุใจ้ราได้นัคโดดินผ่านอย่างใต้ทุกที่แมี

เดมันสดเดตักกินโนดแบบนี้มันควได้แห้งเล็ันคอยทย่อยเอาเฮ็ดเอายางใส่เนี่ยมันช้นหญผู้เผาตีเที่มันมูตักเพราะใส่ตะกีนเนี่ยโอใส่โดดแล้วแมนัสโบงจากความัด้วยมูตักอยู่กับยาตวนยิบไส่มือนกันแล้วมันขืนมันจะข้นบนนะามน แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้จะกินเดี่ยวที่เห็ยมหอยเนาะที่สวนเนาะก็กะมึงยังไรเนาะพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยาบานันก็เสียคอตัวลาไปก่อนแหละเก็บภาพบรรยากาศในเพียงสำนึกกันเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอการข,อขอมาสบายทีเด้อบ๊ายบาย